สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับยิ้มเพชรยนต์นะ เราอยู่กันโซนรถเข้าใหม่นะคะ รถเข้าใหม่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลย มีทั้ง 7 ที่นั่งนะคะ ยาริสเอทีฟก็มีนะคะ กระบะแคปก็มีเนาะไปเดี๋ยวเบื้องต้นเราค่อยๆรีวิวกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กระบะก่อน เข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่มีใครจองนะ รีบถ้าพี่ๆคนไหนหารถไว้ใช้งานยิ้มแนะนำเป็นกระบะเลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้สีขาวนี่ ไมล์รถน้อยมาก 20,000 กว่าโลเองพี่ คันนี้ไมล์รถน้อยมากนะคะ เดี๋ยวยิ้มจะแนะนำพี่ๆให้ นี่สวยมากคันนี้ไมล์รถอยู่ที่ 20,000 กว่าเองนะ วันนี้มารีวิว Toyota Revo 2.4Z นะคะ Z Edition นะคะรถกระบะสายสปอร์ตที่หล่อแล้วก็ดุดันด้วย ขับสนุกเลยพี่ดีไซน์ภายนอกนี่ออกดูสปอร์ตเลยนะคะนี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะตรงนี้เป็นโครเมียมเนาะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะเป็นกระบะแคปนะ แม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะก่อนปล่อยเราเปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทั้งหมดนะคะตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ274จุดนะคะ ได้รับรถไปไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่ารถจะไม่ดีหรือกลัวโดนย้อมแมวนะคะเพชรยนต์นำรถดีๆมาให้ลูกค้า นะคะ ทุกท่านเลยนะคะคัดรถสวยรถดีมีคุณภาพให้นะคะเกรด A เลยนะ คันนี้นะคะนี่ล้อไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ LED Daylight นะคะ Running Light นะคะล้อแม็กนะคะเป็น ล้อขอบ 17 นะคะ ตัวถังแบบเตี้ยนะคะให้ลุคดูเท่แบบรถแต่งจากโรงงานนะคะเครื่องยนต์จะเป็นดีเซล 2.4 ลิตรนะพี่นะกำลังสูงสุดอยู่ที่150 แรงม้าแรงบิด134 143 นิวตันเมตรนะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะเนาะ6 จังหวะจะขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยพี่ดูรอบๆคัน นี่นะคะช่วงล่างเซ็ตมาให้เตี้ยลงนะคะเกาะถนนได้ดีขับในเมืองคล่องตัวเลยความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยให้นะคันนี้นะคะ 459,000 บาทนะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ 8,000 นิดๆ 8,000 หน่อยๆประมาณนี้ถึงตีเป็นตัวเลขกลมๆให้นะคะผ่อนนานสูงสุด 84 งวดพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะไม่มีเครดิตสามารถทำเรื่องได้ไหมทำเรื่องได้นะคะไม่มีเครดิตเบื้องต้นจะทำฟรีดาวให้ดันฟรีดาวให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยไปเดี๋ยวเราไปรีวิวคันต่อไปกัน คันนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกันค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหารถอึดถึกทนนะคะ ยิ้มแนะนำ Toyota Altis 1.6G คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานยางใหม่เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ นี่ คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ ตัว 1.6G นะคะ ราคาค่าตัว 519,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ 8-9 พันพี่ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะคะ เครดิตดีหนูทำฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ไม่มีเครดิตเบื้องต้นก็มาจับมาจองได้นะคะ อ่ะ ต่อมาคันนี้ก็เข้าใหม่เช่นเดิมนะคะ Toyota Yaris นะคะ ดูไฟหน้า Toyota Yaris 1.2 High Cross นะคะ ราคา 449 449,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่เขียนว่า Cross นะคะ นี่ ก่อนปล่อยน้ำมันเครื่องของเหลวเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะคะ ไมล์รถคันนี้อยู่ที่ 60,000 โลเองนะคะ เป็นรถปี 2020 นะ เป็นรถปี 2020 นะคะ อ่ะ ต่อมาคันนี้ก็มาใหม่ ตรงนี้คือมาใหม่หมดเลยนะพี่นะ ถ้าพี่ชอบนี่ Yaris Ativ แนะนำให้เลยนะคะ คันนี้ราคา 529,000 บาทนะคะ เป็นตัว Yaris New 1.2 Premium เนาะ ไฟหน้า LED เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ มีกล้อง 360 ให้ตรงนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2023 นะคะ ไมล์รถอยู่ที่ 7,800 โลเองนะพี่นะ ถ้าสนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์เลยนะคะ อันนี้รีวิวแบบเบื้องต้นเผื่อลูกค้าเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าสำหรับคนที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ แนะนำเลยมาดูที่เพชรยนต์นะคะ มีครบจบเลย กระบะรถตู้ everything จิงกระเบลเรามีให้หมดนะคะ คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะ เป็น Yaris Ativ เหมือนกันนะคะ ราคา 559,000 บาทนะ นี่ เป็นปี 2024 ไมล์รถอยู่ที่ 39,000 นะคะ ขับสนุกเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันเลยตัวนี้นะคะ
พูดพูดแล้วก็
คันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รถเล็กนะคะ Yaris Ativ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหารถอ่ะส่วนต่อมาคันนี้เลยนะคะ Veloz นะคะ Toyota Veloz คันนี้ป้ายทะเบียนสวยมาก 1884 อ่ะ ไป คันนี้ Toyota Veloz นะคะ 1.5 Premium นะคะ ราคา 639,000 บาทนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ นี่ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สวยมากพี่คันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะ ไมล์รถวิ่งอยู่แค่ 70,000 กว่าโลเอง <coughs> เป็นปี 2023 นะคะ สีดำนะคะ โซนรถเข้าใหม่มีรถให้เลือกเยอะเลย ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากมาดูรถตัวจริงมาดูได้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ การันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ มีการตรวจรถให้ 274 จุดนะคะ ได้รับ การตรวจนี้นะคะ เป็นการตรวจระดับสากลเลย บริษัทที่ได้รับมาตรฐานนะคะ การันตีให้แล้วลูกค้าจะมีไฟล์ด้วยนะคะ ว่ารถคันนี้ได้ 5 ดาวจริง ๆนะคะ ของเราขายของดีแน่นอนนะคะ คัดรถเกรด A สำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยิ้มขอตัวลาไปก่อน ถ้าพี่ชอบคันไหนนะคะ เข้ามาจับมาจองได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ